สวัสดีค่ะ ตอนเช้าก่อนไปทำงาน เราก็ไม่ลืมที่จะรดผักนะคะ ใช้นมผสมน้ำ อันนี้เราก็ใช้น้ำประปานะคะ อันนี้เลย รดผักของเรานะคะ อันนี้ เริ่มออกดอก ออกผลให้เราแล้วนะคะ นี่เลยเราใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ย เช้านี้รดผักก่อนไปทำงานจ้า อันนี้ผลงานออกมาแล้วนะคะ รดผักง่ายๆนี่ก็สุก ตัวนี้อันใหม่ ใบเริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเด็ด เราเด็ดยอดให้มันแตกแขนงออกมาอีก เด็ดยอดเลยจ้า ต้องเอากรรไกรตัด เดี๋ยวจะได้ไม่ช้ำมาก เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาจัดการนะคะ รดต้นไม้ของเรานะคะ เอออันนี้มะม่วงปีนี้ไม่ค่อยติดผลเลยจ้า ติดหลอมแหลมมากเลย ฤดูหนาวมีนาแล้วก็ ยังหนาวตอนเช้าๆ ผลไม้ไม่ค่อยติดเลยนะคะ จะร่วงหล่น ตอนแรกก็ออกดอกเต็มต้นเลย แต่ต้นนี้มีบ้างอยู่นะคะ อืม